เรือกำลัง
พรุ่งนี้ไงอ้าวของวันนี้
เข้ากระซุดเลยใช่ไหม ชุดก็ชมพูเหรอ
นี่ครับ
พี่จัดตรงไหนดี
อ่ะ กล้องบีถ่ายเลยนะแต่สวยๆ
ขอโทษนะ
ไม่ให้อภัยอ่ะ
นี่ครับโอ้โห
โอ้ย
นี่ พอพ้นแดดมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ตรงนี้สวยไหม
แกถ่ายเลย
นี่ตรงนี้สวยปะ
ฮะ สวย
ไม่ต้องพับปะแม่ไม่ต้องพับ มันจะเหมือนเจ้าที่อุทยานปะ
โอ้ยอันเนี้ยสวยนี่ไง สวยเลยเนี่ย
ขึ้นไปเอาพอใครจะถ่ายรูปขึ้นไป
ไปได้ยัง
อ้าว
พี่บอยถ่าย เอาเลยเดี๋ยวผมถ่ายเป็นวิดีโออย่างเดียวเลยเนี่ย
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
เอาบี
ต้องเร็วมากอ่ะ
บีขึ้นไปพี่บอยถ่ายให้
ต้องเร็วมากอ่ะเอ้า
แม่เร็ว
เร็ว
เอา
บีด้วย
วิ่งผ่านวิ่งผ่านวิ่งผ่าน
เลย
นี่ครับผมถ่ายแต่วิดีโออย่างเดียวนะครับ
บีมองกล้อง
ปิดพุง จะใส่หมวกหรือจะปิดพุงป้องกันไป
หนึ่งสองสาม
โอ้ไม่ทันเขาเลยอ่ะ
ป้ามามุม
ทานได้แต่
สองสาม
อ้าว
ตอนออกอีกเดี๋ยวมีตอนออกอีกแหม
บี แม่มาเร็วพี่อ่านก็ได้พี่อ่านมาก่อน
เอาอ่านไป
พี่อ่าน
แม่ออกมา
เดี๋ยวผมขึ้นแป๊บนึง
แม่ออกมา
ช่วยกันหลายๆกล้อง
พี่อ่านครับมองกล้องนี้ครับป้า มองนี้ครับพี่อ่าน หนึ่งสองสามป้า
เอาแม่มา
โอเค แม่มาเร็ว
นี่
แม่มา
แม่มา
หมวกมันมืดไปหน่อยนะแม่
อ่า
ทุกคนก็จะค่อยๆเซาะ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 กันครับผมก็ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยเลยครับนี่
วิน้ำตื้นว่ะแม่ขยับเป็นตรงนู้นขยับไปเลยบนเตียง
แล้วพี่ใส่หมวกนี้เปล่า
ขยับไปบนเตียง
ขึ้นไปอีก
มองไหนอ่ะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปข้างบนเลย
ขึ้นไปอีก ขึ้นไปเลยขึ้นไปนั่งข้างบนเลย
เนี่ย
โอเค เอออ่ะแม่ อ่ะ
เอาแม่
เอาหมอนปิดพุงก็ได้เอาหมอนสีเหลืองมาปิดพุง แหละ หนึ่ง สองสาม ป้าอีกลูกหนึ่ง หนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
ปล่อยไป
โอเค
เอาแม่ลงปล่อยไป
มา
ไป
ไว้ถ่ายแล้วไว้ถ่ายแล้ว
อ่ะค่อยๆลงค่อยๆลงไม่ต้องรีบ
จับแม่จับแม่
โอ้ย
โทรศัพท์ก็ไปไหน
ขา ฮะ
โทรศัพท์ก็มาดิช่วยถ่ายอีกรอบ
ไม่ หนึ่งสอง สาม
เนี่ยหัวเรือ
เฉียงขึ้นไปอีกหน่อยนึงมือ
เออหลายๆแอป
และนี่จะเป็นคลิปนะครับโอ้โหทุกคนก็จะถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานนะครับแหมที่นี่เกาะห้องนะครับจังหวัดกระบี่
แบบพี่กุ้งขอรูป
วันที่ 6 เมษายน
ขายื่นนิดนึงขายื่น
2025 วันจักรี
เออขาเฉียงเฉียงบ้าง
ขาเฉียงเฉียง
เออ นะ
นี่ครับ
นั่นละ
โอ้ยเอามั่ง
เห็นจันสวย
ไป
เดี๋ยวพี่กุ้งขอรูปนี้หน่อยสวย
นะ
ขอกล้องผมเลนเป็นเลนวาย
อ๋อ จะย้อนแล้วเหรอ
อ่ะทุกคนหันหน้ามาหน่อย
แล้วแดด
สวยอยู่ เสนอหน้าหน่อยแม่โผล่หน้ามาหน่อย หนึ่งสองสามบาบโอเคอีกรูปนึงนะครับ หนึ่งสอง เรียบร้อยครับ
เนี่ย
ไป
อ่ะอีก
อ่ะถ่าย
เรา อุ้ยเรายักตั้งหันเลย
ตอนนี้เรือกำลังหันครับ
นี่กล้องกล้องกล้อง
อ้อมอ้อมอ้อมเอาลงเลยอ้อมอ้อม
นั่นแหละบีกำลังสวยๆเลยให้พี่บอยถ่ายอย่างเดียวครับวันนี้
หนึ่งสองสามบาบ
ท่าไหนนะลืมเลยจำท่ามาก็ลืมท่า
นั่นแหละครับโอ้โห กำลัง
เห็นพุงปะฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นเอาหมอนปิดพุง
เดี๋ยวไปลบหมอนปิดไว้ฮะ
หนึ่งสอง พี่กุ้งขออันนี้เลนใหญ่กว่า
อืม อืม
เอา ยังไงอ่ะ มองไม่เห็นเลย
เห็นป่ะ
หนึ่งสอง
มันซับหน้าจอเห็นว่า
ตรงนี้สวย
ตรงไหน เอาอีกไหมใครจะมาฮะ
มาผมก็ได้ผมยังไม่ได้ฮะ
หมอน
ใช่กันไปมีวุ้นน้ำตื้นดีกว่า
มันไม่มีหันหลังเลยนี่นา
มันเป็นห้องเนี่ย
เป็นห้องอ่ะเป็นตัว
หันหลังก่อนหันหลังก่อน
เออ มันเป็นห้อง
โอ้ยนู่นเลยนอกนู่นอ่ะ
มันเป็นห้องนะโอ้โห
เฮ้ เรียบร้อยครับพี่กุ้ง
เอามาใครมา
มันเป็นเกาะห้องนี้เองโอ้
แย่งกับอีตรงหัวเรือ
เออ
พี่กุ้งบิดตัวมาแล้วชูมือเป็นรูปสามเหลี่ยม หนึ่งสองสามโอเคชูมือครับ
เอ
อ่า
บิดตัวมาเลยเอี้ยวตัวมาเลยนั่งเลย
โอ้ย
ทุกอย่างอยู่ในคลิป
ได้ด้วยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้อยู่ในคลิปนะครับเราไม่ตัดนะครับที่ผมเรียวพรามครับ
อาบีกับพี่กุ้งอ่ะ
เรื่องถ่ายหน้าขอให้บอกคุณอ่ะ
หันหลังชนกันนั่งหันหลังชนกันนี้
อันนั้นกำลังเบิ้ลเครื่องอยู่อ๋อแล้วก็นั่งโพสท่ากันสวยๆนะครับโอ้โหลำรถ
กุ้งได้ยืดได้ป่ะเดี๋ยวนะ
อ้าวเรือดับเลย
ไม่ใช่เรือ
เขาดับให้ไม่ไหว
เขาดับให้
หนึ่งสองสาม
นี่โอ้สวยครับสวยแหม
เอาเปล่า
อ้าวเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวนะ
ลองลื่นลองลื่น
ไม่ได้
ถ้าเป็นไม้อย่างเดียวเนี่ยเดินได้สบายเลย
เมื่อกี้มันถลายอ่ะ
พี่กุ้งหันหน้ามา
<laughs> นี่ครับ
โอ้โห
เอามาพี่มาจะใครจะมา
อ่ะ
เอาดิ ถอดทำไมไม่ถ่ายหน้าล่ะ
ฮะ
ทำไมไม่เปิดหน้าล่ะถ่ายรูป
เปลี่ยนหมวกก่อน
ใส่ไม่ดีตรงนี้มันว่ามา
อ้าวทำไมจะรู้ได้ไง
พี่โก้เปลี่ยนหมวกเปล่า เนี่ยมีหลายสีอ่ะ
เฮ้ยสวย สวยมากหนึ่ง
เมื่อกี้ไม่ได้ใส่เลย
หนึ่งสองสามโอเค
อันนี้รูปผ้าแบบ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนี่ นี่
หนึ่งสอง
เห็นไหมเออมันมีสีชมพูอีกใบไม่ใช่หรอ
นี่อีกรูป
หนึ่งสองสาม
ฮะ
นะ
โอเค
โอเคขอหันหน้ารูปหนึ่ง
เนี่ยหมวกใบนี้ไม่ใส่
ขอรูปเท่ๆรูปนี่แดงเหลือง
อ๋อมันมี
เนี่ยมันมีมันเข้ากับเสื้อ
นี่มันมีสีชมพูใบไม่ใช่หรอ
ฮะ
เอามาแล้วไม่หยิบใบสีชมพูมา
เอามาหมดอ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่มีมีแค่เนี้ย
โอเค
โอเค
สีฟ้าก็ได้แบบนี้
นี่ครับบ๊ายบาย
เออใส่ ใส่ให้ไหมครับพี่
<laughs> พี่
รวมหมูรวมหมู
รวมหมู่
ฮะ
มาเร็วมาเร็ว